ใครจะไปรับรถใหม่นะฮะแล้วไม่รู้วิธีการตรวจเช็คนะครับกลัวว่ารถที่ตัวเองได้เนี่ยจะเป็นรถเก่ารถค้างปีหรือรถทดลองขับมาหลอกขายนะครับเดี๋ยววันนี้เบสมี 3 วิธี checklist ง่ายๆนะครับที่เบสใช้ในการดูแลลูกค้าจากทั่วประเทศนะครับมาแชร์ให้ฟังกันได้ 3 วิธีนี้ไปไม่มีเซลล์คนไหนมาหลอกเพื่อนๆในการรับรถได้แน่นอนฮะใครกลัวลืมอย่าลืมกดบันทึกคลิปนี้เก็บไว้ด้วยนะครับขั้นที่ 1 เลยให้เพื่อนๆดูรอยตัวถังและสีนะครับรอบคันนะฮะถ้าเป็นรถทดลองขับส่วนใหญ่มันจะถูกใช้งานมาอยู่แล้วนะครับที่สำคัญแล้วที่ลูกค้าส่วนใหญ่รับทราบได้หลังจากรับรถไปมันคือรอยคราบสติกเกอร์ต่างๆ ที่เวลาล้างรถนะครับ แล้วมันเจอกับแสงเจอกับน้ำนะครับทำให้รถเนี่ยมันเป็นรอยสติกเกอร์ขึ้นมาเบสอยากให้ทุกคนมาโฟกัสที่ด้านหน้าเป็นหลักนะครับ เพราะว่ารถ test drive มันจะถูกการวิ่งใช้งานนะฮะให้เพื่อนๆนะครับมาดูร่องรอยสะเก็ดหินต่างๆนะครับที่ตัวรถนะครับ อย่างเช่นเนี่ยคันนี้มันเป็นรถทดลองขับเห็นไหม มันจะมีร่องรอยของเขาเรียกว่าสะเก็ดหินเห็นไหมครับ ก็จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะครับ ตามตัวด้านหน้าอยากให้โฟกัสด้านหน้าเป็นหลักนะเพราะว่าโอกาสที่เจอจะง่ายสุดนะ พอเราเจอแล้วเราก็สันนิษฐานได้ว่ารถคันนี้เริ่มจะไม่ปกติแล้วอันนี้ก็มีรอยอีกหนึ่งจุดนะครับเนี่ยคือรถทดลองขับจริงๆ อันนี้คือหลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆนะครับดูแผงหม้อน้ำข้างในนะครับ แผงหม้อน้ำเนี่ยมันบอกอะไรได้นะครับก็ดูแผงหม้อน้ำนะครับ แผงหม้อน้ำถ้ารถมันไม่เคยวิ่งเนี่ยมันจะไม่มีอะไรติดอยู่ข้างในอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเคยวิ่งเนี่ยมันจะมีติดเดี๋ยวผม
จุดที่ 2 แน่นอนครับ เราต้องดูภายในเป็นหลักนะครับ โดยที่ให้โฟกัสจริงๆ1ครับคือโฟกัสที่
เลขไมล์ก่อนเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่นะครับ 2,943 นะครับ แต่ถ้าเลขไมล์ถูกก็มาให้เรามาสังเกตพวกปีกเบาะนะครับ ปีกเบาะตรงนี้จะสำคัญมาก เพราะลูกค้าจะขึ้นลงกันบ่อยนะครับ แล้วปีกเบาะมันจะย่นมันจะยับนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่ยับให้เห็นแล้วนะครับ
อีกด้านหลังเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่ลูกค้าจะดูบ่อยนะครับ แล้วก็ทำการขึ้นลงวางของกันนะครับ
ที่สังเกตด้านหลังก็ให้มาสังเกตตรง พวกพลาสติกตรงนี้นะ มันจะไม่มีรอยเขาเรียกว่า รอยจากการใช้งานนะครับ จากการกระแทกนะ อันนี้เนื่องจากว่ารถเนี่ยเป็นรถทดลองขับที่ใหม่อยู่นะครับ โอกาสที่จะเห็นน่ะก็น้อยลงไปอีกนะครับ มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ3นะครับ เป็นวิธีที่เบสใช้ให้กับลูกค้าเยอะที่สุดเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจว่ารถที่ลูกค้าได้จะไม่ใช่รถทดลองขับจริงๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ให้น้องเซลล์นะครับ ถ่ายรูปรถนะครับ ถ่ายคลิปนะครับ รอบคันแบบนี้นะครับ แล้วก็พาดูเลขตัวถังนะครับ พาดูรุ่นดูสีรถนะครับ ว่ายืนยันว่ารถของเรานะครับ ว่าไม่ใช่รถทดลองขับจริงๆนะเพราะถ้าเป็นรถทดลองขับครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นคันเมื่อกี้นะครับ ไม่สามารถถ่ายรีวิวอย่างนั้นได้แน่นอนครับ เพราะมันจะมีทั้งรอยสติกเกอร์นะครับ เบาะภายในมันจะไม่มีพลาสติกหุ้มอยู่นะครับเนี่ยเผื่อใครอยากเห็นรถใหม่นะนะครับ ดูเบาะครับ เห็นไหมครับ เบาะมันจะไม่มีการทรุดเลย นี่เบาะมันจะแบบคมปกติเลย นะครับ
และนี่คือ 3 ขั้นตอนที่เบสใช้ดูแลลูกค้าออนไลน์จากทั่วประเทศนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวเองจะได้รับรถใหม่ตรงปก ไม่ใช่รถทดลองขับมาหลอกขายแน่นอนครับ ใครมี